เสื้อตัวนี้นะคะ จะแต่งเส้นเอว แล้วก็ชายเนี่ยจะมีการดีดย้วยนะคะ ทีนี้ อันนี้คือเอวที่เป็นเส้นตรงอันเดิมของเขาเนี่ยนะคะ เสื้อตัวนี้จะมีข้างหน้าจะมีสามชิ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการ สร้างดีดย้วย แนวนี้กับ ด้านข้าง จากตรงนี้นะคะ จากแบบตัวนี้นะคะ พี่หงจะไม่ทำย้วยที่ชิ้น ชิ้น ชิ้นตะเข็บแรกนี้ เพราะว่าคนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีหน้าท้องนะคะ ถ้าเป็นสาวๆ เราทำดีดตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่พอมีหน้าท้องเนี่ย ชิ้นนี้ห้ามดีดนะคะ ถ้าชิ้นนี้ดีดนี่หน้าท้องจะชัดมากขึ้น เราก็จะมาทำดีด ระหว่างตะเข็บที่สองกับด้านข้างนะคะ ชิ้นหน้าอันเนี้ยจะมีสามชิ้น อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง อันนี้ชิ้นที่สอง แล้วก็อันนี้ชิ้นที่สาม อันนี้คือด้านข้าง เราจะแต่งเส้นเอวก่อนนะคะ เส้นเอวเนี่ยเรานำตอนที่เราสร้างเนี่ยเขาจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ เรานำมาต่อกัน ต่อกันแล้วก็ยกด้านข้างเนี่ยค่ะ ขึ้นหนึ่งกระเบียด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยลงไปหนึ่งหุน เราก็จะได้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ค่อยๆปรับขึ้นไป คือถ้าจะลากเป็นเส้นตรง ถ้าจะลากเป็นเส้นตรงก็จะได้อย่างนี้ ข้างหน้าเนี่ยลงมาหนึ่งหุนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นไปที่ด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยจะขึ้นมา ตรงนี้นะคะ จะยกขึ้นไปหนึ่งกระเบียด ดังนั้น จากด้านข้างเนี่ยจะขึ้นไปหนึ่งกระเบียด แต่ด้านหน้าเนี่ยจะลงมาหนึ่งหุน นะคะ เราจะเทเอวลงมาเพื่อที่ว่าเสื้อจะได้ไม่เชิดขึ้นนะคะ พอเราได้แนวเอวแล้ว ตรงตะเข็บตรงนี้ค่ะ ทำลูกศรให้รู้ว่าเวลาต่อเนี่ย ตรงนี้จะต้องเจอกัน พอเราได้แนวเอวแล้ว ทีนี้เรามาหา ชายเสื้อนะคะ ให้กระดาษอยู่กับที่นะคะ จับเส้นเอวที่เราแต่งเมื่อกี้นะคะ กับแนวกระดาษที่เราต้องการ บานออกเนี่ยค่ะ แนวตะเข็บตรงนี้นะคะ ให้ตรงกัน เพื่อที่เราจะหาชายเสื้อ ตรงนี้เราก็ดีดออก ชิ้นนี้เราก็ดีดออก ดีดออกมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับสรีระนะคะ คนนี้เขา เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีหน้าท้อง ดังนั้นพี่หงจะไม่ดีดออกมากนะคะ แต่ถ้าเป็นสาวๆเนี่ย ถ้าจากรูปเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเราดีดออกมากได้ เห็นไหมว่าคนใส่เนี่ยเขาไม่มีหน้าท้อง แต่ถ้าเจอคนมีหน้าท้องตรงนี้เนี่ย ตะเข็บตรงนี้เนี่ยห้ามดีดนะคะ ดีดตะเข็บตรงนี้ ดีดตะเข็บที่สอง แล้วก็ไปดีดด้านข้าง คือเขาเจ้าตัวคนนี้เขาสะโพกเล็กนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วมีหน้าท้องแต่ว่าสะโพกเล็ก ดังนั้นพอสะโพกเล็กเนี่ยเราจะมาดีดด้านด้านข้างได้นะคะ จะทำให้ดูเขาเสริมสะโพก แต่ว่าดีดตรงหน้าท้องไม่ได้นะคะ อันนี้ความยาวที่พี่หงกำหนดไว้หกนิ้วครึ่ง เราจะค่อยๆโค้งนะคะ พอเราจับตะเข็บมาชนกัน เส้นเนี่ยค่ะ เส้นที่หกนิ้วครึ่งเนี่ยตรงเนี้ย เขาก็จะค่อยๆโค้ง จะโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยไม่ไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่เราจะดีไซน์เลยค่ะ จะให้ข้างด้านข้างๆโค้งขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่เราดีไซน์เลยไม่ตายตัวนะคะ แต่ว่าให้เขาเป็นเส้นโค้ง ทีนี้เส้นเอวเนี่ยเวลาเราเราจะเช็คความยาวใช้เส้นเอวใหม่ที่เราขีดนะคะ ตรงนี้ยาวจากเอวด้านข้างเนี่ยห้านิ้วสามไม่ถึงหกนิ้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันใช้เส้นเอวใหม่นะคะ อันนี้ข้างหน้ายาวหกนิ้วกระเบียดนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ดูว่า โค้งขนาดเนี้ยเราพอใจไหม อันนี้เป็นการแต่งโค้งให้ชายเสื้อย้วยนะคะ นะคะ ถ้าด้านข้างสั้นเนี่ยจะทำให้ดูสะโพกไม่ใหญ่นะคะ ถ้าโค้งอย่างเงี้ยดีดอย่างเงี้ยด้านข้างควรจะสั้นขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าสั้นมากเกินไป เราจะสั้นขึ้นได้อีกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะลากอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เว้าตรงนี้สักนิดนึง ไม่ตายตัวนะคะ พอเว้าตรงนี้แล้ว คือต้องดูว่าให้เส้นที่เราลากเนี่ยค่ะ เขาต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกัน จากเส้นเมื่อกี้ที่เราขีดก็ใช้ได้ แต่ว่าอันนี้จะแต่งขึ้นมาอีก ค่ะ เส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ